สวัสดีทุกคนวันนี้ก็อยู่ในสองสาวขมวดมังลาคนกลาคนเดิมแล้วทุกคนแต่ตอนนี้ฮาก็อยู่ที่ฮงเฮียนแล้วทุกคนก็คือมาส่งเหล้าเนาะอันนี้ก็คือเหล้าของเฮาทุกคนอันนี้ก็คือเหล้าของเฮาแล้วทุกคนก็คือวันนี้ก็คือมาส่งเหล้าอยู่ที่ฮงเฮียนเนาะก็คืออาจารย์ได้สั่งเหล้ากะเพราะว่าเฮาจะถ่าอาจารย์มาเอานะเฮาบได้โทรบอกอาจารย์แล้วให้ออกมาเอานะก็คือเขาเข้าบได้เขาเข้าฮงเฮียนบอดา เขาได้ล็อกอะไไว้เนาะลอะ็ลอกประตูไว้ทุกคนล็อกประตูไว้เขาเลยบวดได้เขาเนาะเดี๋ยวเขาจะท่าอยู่น้องแล้วทรงเล่าให้การแล้วเดี๋ยวเขาจะไปตลาดกันทุกคนก็คือตลาดยมร้าชเนาะเขาจะไปเบิ่งบรรยากาศอยู่ที่ตลาดยมรา,านเนาะแล้วก็จะพาทุกคนไปเบิ่งบรรยากาศที่ตลาดว่าปิดยังไงทุกคนเดี๋ยวฮับส้มพร้อมกันตอนนี้เขาก็ฮอขแล้วทุกคนนี่ก็คือบรรยากาศตลาดทุกคน เป็นบรรยากาศตลาดทางหลังเนาะอันนี้ก็คือเป็นประตูหลังเนาะทุกคนก็คือเข้ามาจอดรถทางนี้กะโซนนี้กะเจ้าก็จะขายเสื้อผ้าเนาะนี่ห้างพี่ก็เส้นการขายเสื้อผ้านะทุกคนอ่กะเป็นบ่อนจอดรถหลายคันเลยอยู่แถวนี้้างในก็ขายเสื้อผ้าคือกันเนาะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปเลาะทางในกันไปกันเลยทางนี้ก็เป็นเสื้อผ้าหมดเลยทุกคน นี่นี่ก็เป็นฮานตัดกิฟต์นะทุกคนขายห้ามขายเข้าไปนะแถวนี้ก็ทุกคนจะขายห้ามขายเข้าไปตลาดยม马า,าของฮานเนาะทุกคนก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวฮาจะไปเลาะทางในกันนะทุกคนนี่อันนี้ก็คือเขายาคันมาแล้ว ก็เลยอยากวางๆในหน่อยหนึ่งเนาะทุกคนกะทาต่อสวยๆเจ้าหน่อยกะจะเต็มนี้เลยแหละทุกคนก็จะเต็มนี้เลยคนขายเนาะนี่ก็คือบรรยากาศทางน,นี้ก็จะเป็นขายเสื้อผ้าเนาะขายประเภทกระต่ากระซามเนาะขายเครื่องแห้งทั่วไปนะทุกคนส่วนทางน,นี้กะจะขา,ขายขนมข้าวต้มเนาะขายประเภทซีนนะคะก็ น,นี่ก็คือประเภทพักทั่วไปนะนนก็คือเหมือนหากาศข้างน้องก่ะย่สีมัวมัวใน่ทุกคนพระมันสะท้อนแสงอันนี้ก็จะเป็นซีนนะทุกคนทางนี้ก็จะขายคือกันทุกคน,น,นส่วนหลายก็จะมีแต่ฮารเบียดนะทุกคนหลายหลายกว่าฮารลาว ข้างนอกก็จะเป็นอันนี้ทุกคนร้านขายเสื้อผ้านะทุกคนอันนี้กือเนาะประเภทพักประเภทอย่างกรคนยิมพันหลายนะทุกคนก็นเลยเห็นหน่อยเดียวเนาะข,ขายพักประเภทพักบงเนาะมากล้วยมาปีนะทุกคนส่วนทางนี้ก็จะเป็นขายขานมนะทุกคนขายประเภทปิ้งประเภท อันนี้กาจะเป็นสมพักเนาะไปไปเดี๋ยวนี้เขากากำลังซื้อขนมนะทุกคนห้าพันเขาก็ซื้อสมังไปห้าพันนี่จะเป็นขายขนมคือเกนะ้าเนาะทุกคนกับประเภทของปีนะนี่ประเภทปียะบ่๊บแถวนี้กาจะมีฮามเวียดหลายว่วนะทุกคน ก็คือฮานเวียดหลายบอนเลยนี่ยีเห้ากันมาแว่ซื้อขนมอีกทุกคนอันนี้ก็คือซื้อมาแล้วนะก็คือหนะ้าพันอันนี้ยี่เ้าจะมาซื้อเติมอีกอันนี้ก็คือขนมพกนะทุกคน,นก็จะเป็นขนมพกนะกำลังออกมาจากเตาเลยดู ก็จะเป็นปีงแลทุกคนนี่ก็จะเป็นบรรยากาศภายในตลาดน,นะตอนสวยๆจังหน่อยก็จะมีคนขายไก่นะขายแบบกระเจ้าคั่วไก่นะทุกคนไก่ที่คั่วแล้วทางโซนนี้ก็จะเป็นขายปลานิญน,นะทุกคนเดี๋ยวฮารจะพาทุกคนไปละอันนี้ก็จะเป็นปลานิญน,นะทุกคนก็คือ เอามาสดสดใหม่ๆเลยนะอันนี้ก็จะเป็นปลาขาวนะทุกคนนี่ก็คือเอามาใหม่ๆเลยก็มีโตงามๆเท่านั้นเลยนี่ก็คือบรรยากาศภายในตลาดเนาะตอนนี้ก็คือคนยังหน่อยอยู่ยังคนบหลายเนาะประมาณตอน12โมงหรือสเ11โมงคะ่ะน่าจะมีคนมาหลายนะทุกคน และนี่ก็คือบรรยากาศที่เราได้ถ่ายทุกคนเบิ่องลนะับภายในกะมี่จะสำนึกน,นะทุกคนนี่ก็เป็นตลาดน,น้อยเนาะเป็นตลาดที่บ่อใหญ่เนาะก็คือกรนะัทัเนาะแต่วก็มีเครื่องขายได้หลายนะทุกคนกะบบริเวณนี้ก็จะมีฮานเวียดหลายกวาวนาะคลิปนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้แนละ้วทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซนะับสไคร้เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้นะ้องคนนี้ว่าไป สุดคืนนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้พบกันใคนคลิปต่อไปบ๊ายบาย